สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับช่วงบ่ายๆกันนะครับ วันนี้นะครับต้องขออภัยแฟนแมนยูด้วยนะครับไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยวันนี้พอมีเวลาว่างจากการสอนเพียงเล็กน้อยนะครับวันนี้นะครับก็รีบมาสรุปข่าวนะครับให้กับแฟนแมนยูหน่อยนะครับวันนี้มีเวลาเพียงเล็กน้อยนะต้องขออภัยนะครับไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่ 26 นะครับ 26 มิถุนายน 2567 นะครับวันนี้ในช่วงเวลาบ่ายๆนี้นะครับอัปเดตให้กับแฟนแมนยูล่าสุดเลยนะครับ สวัสดีนะครับคุณชีวิตง่ายๆนะครับสวัสดีนะครับจากสระแก้วนะครับแล้วก็คุณ อะไรเนี่ย ทรงกฤษนะครับคุณทรงกฤษนะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับกทมฝนตกใช่ไหมครับตอนนี้ศรีสัชนาลัยสุโขทัยก็ครึ้มเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับผมมีเวลาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวต้องไปสอนอีกนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของ อูกาเต้นะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของมานูเอลอูกาเต้นะครับวันนี้ในสื่อต่างประเทศนะครับรายงานว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ติดต่อไปยังสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงโดยตรงละ แต่ยังไม่มีการยื่นประมูลอย่างเป็นทางการนะครับ ในสื่อต่างประเทศได้บอกนะครับในพอสคาร์ดของโรมาโน่ ถ้าใครติดตามพอสคาร์ดของโรมาโน่นะครับตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมก็จะบอกให้ท่านฟังนะครับว่าการทำธุรกิจของ Manchester United ในตอนนี้นะครับก็คือการระวังเรื่องของกฎ Financial Fair Play ในพอสคาร์ดของโรมาโน่นะครับได้กล่าวว่านะครับ Manchester United ได้เจรจาโดยตรง กับดีลของ อูกาเต้และก็มีดีลอื่นๆด้วย ในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะครับก็สนใจดีลของมาคัสแรดฟอร์ดเช่นกัน สำหรับดีลของอูกาเต้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกกันว่านะครับ ตอนนี้แมนยูจะเซ็นกับอูกาเต้ก็คือหลังวันที่30มิถุนายน ก็คือรอให้มันผ่านกฎ PSR ไปก่อน และในดีลของอาราบัตนะครับก็ต้องแจ้งให้กับแฟนแมนยูเลยนะว่าอาราบัตจะเดินทางออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ้นสุดสัญญายืมตัวในวันที่30มิถุนายนคือแมนยูก็ไม่ได้เซ็นสัญญาถาวรกับเขาอะนะครับ ทีนี้ในส่วนของอูกาเต้ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่านะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กำหนด ให้อูกาเต้เป็นส่วนหนึ่งในการทดแทนคาเซมิโร่นั่นเอง คือแมนยูกำหนดให้อูกาเต้ไว้แทนคาเซมิโร่ แล้วก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าตัวของอูกาเต้เนี่ย โรมาโน่ก็บอกในพอสคาร์ดอยู่แล้วว่าเขาต้องการออกจากปารีสด้วย ตัวของอูกาเต้เล่นในบทบาทหมายเลข 6 อยู่แล้ว ตอนนี้ อูกาเต้เองนะครับมีค่าตัวใน Transfermarkt อยู่ที่ประมาณ 38 ล้านปอนด์นี่คือราคาจริงของอูกาเต้ในปัจจุบันนี้ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องจ่ายมากกว่า เพราะว่าเราจะเช็คค่าตัวของนักเตะเนี่ยนะครับดูใน Transfermarkt ได้ใน Transfermarkt เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ38 ล้านปอนด์ แต่เวลาขายนักเตะกันจริงๆนะครับมันจะต้องมีส่วนเสริมแล้วก็ค่าเอเย่น ก็น่าจะตกที่ประมาณ 51 ล้านปอนด์ที่ปารีสต้องการค่าตัว นั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่เขาจะต้องจ่ายเงินในดีลของอูกาเต้สูงถึง 51 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจับตามองนะครับคือปารีสขายแน่ แต่แมนยูยังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการ แล้วก็โรมาโน่ก็ confirm นะครับค่าตัวของอูกาเต้ใน Transfermarkt เรียบร้อยคือ 38 ล้านปอนด์แต่ซื้อขายจริงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 51 ล้านปอนด์ดีลของอูกาเต้น่าจะเกิดขึ้นหลังวันที่ 30 มิถุนายนเพราะว่าแมนยูจะต้องระวังกฎ PSR และสำคัญที่สุด กฎ Financial Fair Play นะครับก็ แจ้งเรื่องราวข่าวที่ 1 ให้กับแฟนแมนยูอัปเดตประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่ 2 ในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงรอกองหลังรายใหม่นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเซ็นสัญญากับจอร์ดเบดเวตในอีก 5 วันข้างหน้านะครับ ในอีก 5 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับผมเคยพูดเรื่องราวของตัวเลขนะครับเงินทุนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทุกทีมจะต้องรายงานสถานะตามกฎ PSR ก่อนเป็นขั้นตอนแรกเลย คือรายงานก่อนวันที่ 30 ใช่ไหม พอพ้น 30 มิถุนายนปุ๊บ แมนยูจะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะได้แบบอิสระละเพราะว่าแมนยูไม่ได้ติดกฎ PSR ในอีก 5 วันข้างหน้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะเซ็นสัญญากับจอร์ดเบดเวตได้ นี่คือข่าวดีนะครับที่เขียนไว้ใน Manchester Evening News ในวันนี้นะครับก็คือวันนี้วันที่ 26 ใช่ไหมแต่เวลาในอังกฤษอาจจะนับเหลือ 5 วัน คือตอนนี้แมนยูเนี่ยนะครับจะยื่นจอร์ดเบดเวตในครั้งที่ 2 มูลค่าประมาณ 70 ล้านปอนด์จริง คือครั้งที่2นี้ต้องยื่น 70 และดีลนี้จะปิดทันที ในส่วนของเอเวอร์ตัน เนี่ยน่าห่วงนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันไปปิดดีลหนึ่งประมาณ10 16 17 ล้านปอนด์น่ะ มันจะมีผลต่อกฎ PSR แน่ แต่ว่าไม่รู้นะว่าการทำธุรกิจของเอเวอร์ตันเนี่ยเขาก็ขายผู้เล่นบางส่วนออกไป มันน่าจะพอดีอะนะครับไม่น่าจะผิดกฎอะไรอะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาคงไม่ซื้อนักเตะเข้ามาหรอก ในส่วนของเอเวอร์ตันนี่ก็เขาเรียกว่าถึงขีดเลยแหละขีดของกฎ PSR แต่ว่าเขาขาย ดับบินนะครับลูอิสดับบินให้กับวิลล่าไป10ล้านปอนด์ แต่ก็เซ็นสัญญาเข้ามาใหม่เหมือนกัน มันอาจจะไม่ผิดกฎตรงนี้นี่แหละนะครับทีนี้ในส่วนของจอร์ลอตเบดเวตการที่เอเวอร์ตันจะขายเบดเวต ในหลังวันที่30มิถุนายนเนี่ยจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับ Manchester United ด้วยเช่นกัน แมนยูก็จะยื่น70ล้านปอนด์นะครับตามที่เขาต้องการ ตามที่เอเวอร์ตันและแมนยูตัดสินใจร่วมกันนะครับฉะนั้นผมอัปเดตเรียบร้อยนะครับสำหรับการยื่นดีลของจอร์ลอตเบดเวตสำหรับ Manchester United น่าจะเป็นช่วงวันที่หลังวันที่30มิถุนายน แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียนเอริกเซนกันบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวของนักเตะที่ทำผลงานในยูโรนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของในยูโรเนี่ยผมจะบอกว่าเราเห็นฟอร์มนักเตะอย่างโคบี้เมนูเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีค่าสถิตินะ คือเกมเมื่อคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวอันดับแรกมาโฟกัสที่เอริกเซนก่อนเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย เรื่องราวของเอริกเซนเนี่ยตอนนี้นะครับเอริกเซนยังคงมีภารกิจที่จะต้องพาทีมชาติเดนมาร์กนะครับเจอกับเซอร์เบีย แล้วก็ถ้าเสมอเนี่ยนะครับหรือชนะเนี่ย เดนมาร์กก็จะผ่านเข้ารอบ แต่ทีนี้นะครับในส่วนของเอริกเซนเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ วันนี้ เขาประกาศไปละว่าจะออกจาก Manchester United แต่วันนี้รอยยิ้มความสุขนะครับในหน้าของเอริกเซนเนี่ยเอริกเซนเล่น88นาทีในเกมล่าสุดเนี่ย นะครับและจ่ายบอล 78% ร่างกายของเอริกเซนเล่น88นาทีและเป็น Man of the Match น่าจะเป็น ครั้งที่2แล้วมั้งผมจำไม่ได้นะแต่เขาได้ไปครั้งนึงละ ตอนนี้นะครับในสื่อเขาบอกว่าเอริกเซนได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนาะเขาบอกเลยว่าผมรู้สึกโล่งใจมาก และผมรู้สึกภูมิใจนะในการได้เล่นฟุตบอลและเป็น Man of the Match คือทีมมาทำผลงานดี เดนมาร์กจะเสมอกับใครก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตามเช็คผลหรอกเดนมาร์กจะเข้ารอบไม่เข้ารอบผมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุดเอริกเซนมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลและเขาสามารถที่จะคือเขาไม่ไปต่อกับแมนยู แต่เขาจะไปต่อกับทีมอื่นทีมไหนแค่นั้นเองนะครับก็เอาบทสัมภาษณ์ของเอริกเซนมาแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของอัปเดตอีกละเป็นเกี่ยวกับโจชัวเซ็กซี่นะครับ วันนี้นะครับรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนในพอสคัสถ้าใครดูเมื่อคืนนี้กับเมื่อเช้านะ ผมก็บอกไปแล้วเนาะว่า เซ็กซี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ยื่นอย่างเป็นทางการ แต่ Manchester United ทราบในหลักการละว่าจะเซ็นสัญญากับเขายังไงนะครับ วันนี้ ตอนนี้ผมก็เลยอัปเดตในส่วนของ The Atlantic ให้ท่านฟังนะครับว่า ในรายงานจาก The Atlantic นะครับโจโชเซ็กซี่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เจรจากับเอเย่นแล้วก็สโมสรเรียบร้อยละ เหลือแค่การยื่นอย่างเป็นทางการ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซ็กซี่อยู่ในขั้นสูงสำหรับเงื่อนไขการชำระเงิน และการจ่าย34ล้านปอนด์ในคราวเดียว คือแมนยูจะมีเงินประมาณ155ล้านปอนด์หลังวันที่30มิถุนายนอันนี้เป็นเงื่อนไขที่แฟนแมนยูต้องรู้นะว่าเขาจะมีเงินประมาณเท่าไหร่155ล้านปอนด์นี่ขนาดยังไม่รวมขายนะ แล้วก็ในเซ็กซี่เนี่ยนะครับระบุว่าเป็นศูนย์หน้าที่แมนยูได้เปิดการเจรจาไปแล้ว เซ็กซี่นะครับกับ Manchester United ก็คงเป็นการเจรจาที่ประสบความสำเร็จเพียงรายเดียวแต่ก็มีสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ดูว่าดีลนี้มันจะล่มไหมเพราะลิเวอร์พูลก็สนใจเซ็กซี่เหมือนกัน ผมก็มาตามบทความในอีกอันนึงนะครับ The Times เหมือนกันนะ The Times กับ The Atlantic เขียนคล้ายกันเลยเพื่อเอามายืนยันเฉยๆนะผมจะบอกว่าเบนจาคอบเป็นอีกคนนึงเลยที่พูดในรายการน่ะเขาบอกว่า <coughs> เอริก เทนแฮก พูดชัดเจน สำหรับการปิดดีลโจโชเซ็กซี่ และดูเหมือนว่านะครับ Manchester United เนี่ยนะครับจะ say yes สำหรับการจ่ายค่าจ้างเซ็กซี่สูงถึง 173,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือผมไม่รู้หรอกว่าใครจะได้เงินเท่าไหร่อ่ะแต่ในบทสัมภาษณ์ของเบนจาคอบได้กล่าวว่า บทบาทที่แท้จริงของเอริก เทนแฮกก็คือตอนนี้เขาได้เจสันวิลค็อกนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการคือแมนยูเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเทนแฮกละตอนนี้เรียกกันว่าลงเรือลำเดียวกันแบบเป็นทางการนะ แต่ Manchester United เนี่ยนะครับก็มีเจสันวิลค็อกมาช่วยคำปรึกษาในการเซ็นสัญญากับเซิร์กซี่ด้วย และอีกแผนหนึ่งที่ Manchester United มองขาดก็คือการนำนุชฟาริสเตอรอยนะครับที่กำลังเรียนโค้ชอยู่เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นผู้ฝึกสอนช่วยตำแหน่งกองหน้าการมาของโจโชเซ็กซี่เนี่ยภาษาดัตช์เหมือนกันหมดเลยก็จะเป็นการคุยกันที่ง่าย แล้วก็เดมิดซิตนะครับเดมิดซิตนักข่าวของ Sky Sport ก็บอกในอีกแหล่งข่าวหนึ่งเหมือนกันว่า ใน Sky Sport เนี่ยนะครับเงื่อนไขการปล่อยตัวเซ็กซี่เนี่ยนะครับได้ผ่านไปหมดละ แต่ว่าความสัมพันธ์กับมิลานเนี่ยเรียบร้อยหมดละจบเรียบร้อย แมนยูก็ไร้คู่แข่ง เซ็กซี่เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลจับตามองอยู่กว้างๆเฉยๆ ฉะนั้น แมนยูจะเซ็นสัญญากับเซ็กซี่หลังวันที่30มิถุนายนเช่นกันเพื่อเลี่ยงกฎ Financial Fair Play นะครับก็เคลียร์ให้เรียบนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวเซ็กซี่นะครับไม่น่าพลาดละ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเคอร์บี้ไมนูนะครับค่าสถิตินะครับโดยสตาร์นายสตาร์ทแมนเดฟนะครับเป็นคนเอาข้อมูลมาเผยแพร่นะครับ ในเกมที่เล่นกระชับมิตรเรียกกันว่ากระชับมิตรนะคืออังกฤษเนี่ยนะครับเสมอกับสโลวาเนียเนี่ยนะครับเพื่อเหมือนเกมกระชับมิตรอะไม่ได้ใส่กันอะไรกันมากหรอก แล้วก็ในเกมนี้เกเรตเซาเกตเนี่ยนะครับโดนขว้างขวดน้ำอะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าเกมนี้เคอร์บี้เมนูเนี่ย มีสถิติการผ่านบอล 100% นะครับแท็กเกิลชนะ 100% แล้วก็ผ่านในพื้นที่สำคัญเนี่ย 97% การส่งบอลนะครับ34 ครั้งสำเร็จ 33 ครั้ง แล้วก็ มีอะไรอะเลี้ยงบอลผ่าน 1 ครั้งอะไรประมาณนี้ คือค่าสถิติน่าจะดีที่สุดสำหรับทีมชาติอังกฤษในเกมเมื่อคืน ทีนี้ในรายละเอียดของข่าวจริงๆเขาบอกกันว่านะครับ คือเคอร์บี้เมนูเนี่ยนะครับกลายเป็นนักเตะที่พลิกสถานการณ์ตัวเอง คือจากเกม FA คัพ จนมาติดทีมชาติอังกฤษและกลายเป็นดาวเด่น ในสื่อต่างประเทศเขาเขียนไว้ว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยแบบอย่างที่ดีเนี่ยมันสำคัญเลียวเฟอร์ดินานด์เป็นอีกคนนึงนะที่ออกมาชมเคอร์บี้เมนูมากๆเลยว่าตัวของเคอร์บี้เมนูเนี่ยนะครับเล่นในกับทีมชาติอังกฤษแบบไร้แรงกดดันแล้วก็เขาก็ทำผลงานได้ดีนะน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสนามในเกมเมื่อคืน แล้วก็หลังจากนี้นะครับทีมชาติอังกฤษเนี่ย ก็คงจะต้องมีเคอร์บี้เมนูเป็นขาประจำละอะไรประมาณนี้นะครับก็ แจ้งเรื่องราวของเคอร์บี้เมนูนะครับว่าในการเล่นทีมชาติของเขาในตอนนี้กลายเป็นคนที่เล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือว่า ฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีของเคอร์บี้เมนูแหละแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับโหวันนี้เรื่องราวของ Manchester United ในช่วงบ่ายนี้ก็พอสมควรเลยนะครับ เรื่องราวต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวของอแมนดาอาเดมูราลุกแมนนี่ผมชอบติดว่าอาเดจริงๆชื่อเต็มก็คืออาเดมูราลุกแมนใช่ไหม ผมมักจะเรียกแค่ลุกแมนอะ วันนี้นะครับ50 ล้านปอนด์สำหรับการเซ็นสัญญากับลุกแมนเนี่ยเป็นไปได้นะครับ ตามรายงานจากรายการ Give Me Sport นะครับรายงานว่า Manchester United นะครับได้คุยกับต้นสังกัดของลุกแมน อาเดโมล่าลุกแมนเนี่ยนะครับต้นสังกัดก็คือสโมสรอตาลันตาซึ่งทำมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Manchester United มากๆเลยเพราะว่าเป็นสโมสรเก่าของรามูสฮอยลุนไงที่แมนยูทำธุรกิจ ทีนี้ตัวของลุกแมนนะครับเล่นในกับทีมชาติไนจีเรียปัจจุบันนี้นะและเขาเคยเล่นในกับทีมชาติอังกฤษด้วยรุ่นU21 ปีอะแต่ทีมชาติอังกฤษไม่ใช้เขา เขาก็เลยทำเรื่องกับฟีฟ่าเพื่อโอนไปเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียวันนี้ก็เล่นให้กับทีมชาติไนจีเรีย ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ตัวของอแมนดาลุกแมนเนี่ยนะครับอเดโมล่าลุกแมนเนี่ยนะครับ สโมสรที่จะเป็นคู่แข่งสำหรับ Manchester United ในวันนี้ ก็คือสโมสรเชลซี สโมสรเชลซีนะครับเข้ามาในส่วนของดีลหลายๆดีลที่แมนยูสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นดีลของแบ็กซ้ายดังไอเคอร์เชสนั่นนะครับในเคอร์เคชแบ็กซ้ายของบอร์นมัธ เชลซีก็จะยื่นปิดดีลเลย50ล้านยูโร วันนี้นะครับเมื่อเช้าในพอสคาร์ดโรมาโน่ผมเล่าไปแล้วนะ ทีนี้ในส่วนของดีลของอาเดโมล่าลุกแมนเนี่ย อ้างอิงข้อมูลจากแคลอรี่อาร์สปอร์ตวินเทจด้วยผมจะบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ทราบเงื่อนไขของนักเตะรายนี้แล้ว สโมสรอตาลันตา จะขายผู้เล่นรายนี้ออกไป ในมูลค่าสูงสุดคือ60ล้านยูโรหรือประมาณ50ล้านปอนด์นี่เอง และตอนนี้นะครับอาเดโมล่าลุกแมนเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญสำหรับทีมแต่ว่า อนาคตของลุกแมนเนี่ยนะครับจะเป็นนักเตะระดับโลกและสไตล์การเล่นของเขานะครับสามารถคือเป็นจอมเทคนิคอะ ที่สามารถช่วยให้แนวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเดิม เขาเรียกกันว่าลุกแมนนี่เป็นตัวเชื่อมเกมนะครับและมีความแข็งแกร่งมาก ในส่วนของอเดโมล่าลุกแมนเนี่ยนะครับผมจะมาอ่านในส่วนของเชลซีให้ฟังนะ ในส่วนของเชลซีนะครับเขาก็จะแข่งอเดโมล่าลุกแมนกับแมนยูนั่นแหละ สโมสรเชลซีเนี่ยนะครับอาจจะทุ่มเงินประมาณเท่าเดียวเข้ากันนี่แหละ60ล้านยูโรเหมือนกันนี่แหละเพื่อแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีเนี่ยนะครับได้แจ้งข้อตกลงไปแล้วนะ แจ้งข้อตกลงแอตให้กับอตาลันตาไปแล้วว่าเขาจะจ่ายเต็มจำนวน ฉะนั้นการแข่งขันในดีลของอเดโมล่าลุกแมนระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปเนาะว่าใครจะได้อเดโมล่าลุกแมนมันอยู่ที่การทำธุรกิจ แต่แมนยูเนี่ยกำลังระวังเรื่องกฎ Financial แต่เชลซีเขาก็ระวังเขามีทีมกฎหมายอยู่เขารู้ว่าต้องทำอะไรนะครับก็แจ้งเรื่องราวนะครับของอเดโมล่าลุกแมน50ล้านปอนด์อัปเดตนะครับประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวต่อไปอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของอามาดูโอนาน่านะครับ ตอนนี้นะครับในการที่อาร์เซนอลนะครับหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทีมใดก็ตามเนี่ยนะครับที่จะเซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่าเนี่ย ตอนนี้ทุกคนมีทางเลือก คือตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็กำลังมองไปที่มิเกลโมเรโน อาร์เซนอลก็มองไปที่มาตินซูเบเมนี่ แล้วก็มองไปที่ใครหลายๆคนคือตอนนี้มันทำให้สโมสรเอเวอร์ตันเนี่ย ไม่สามารถเรียกราคาสูงสุด ในการเซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่าได้นะครับ เรื่องการเจรจาสำหรับเอเวอร์ตันนะครับไม่มีความลับอีกแล้ว สโมสรเอเวอร์ตันจะต้องขายผู้เล่นบางส่วนออกไปเยอะพอสมควรเพื่อที่จะไม่ติดกฎ Financial Fair Play ในขณะที่ตอนนี้นะครับตามรายงานจาก Transfermarkt นะ ค่าตัวของอามาดูโอนาน่าที่แท้จริงคือ 21 ล้านปอนด์นะครับ ใน Transfermarkt เนี่ย ค่าตัวของอามาดูโอนาน่าเนี่ยประมาณ 21 ล้านปอนด์ แล้วตอนนี้นะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลเนี่ย สามารถที่จะไปเซ็นสัญญากับกองกลางคนอื่นได้ถ้าค่าตัวของอามาดูโอนาน่าแพงเกินไป คืออย่าแพงอะภาษาชาวบ้านเรียกว่าอย่าแพงอะ และตอนนี้นะครับ อามาดูโอนาน่านะครับผมจะบอกว่าถ้าเกิดทีมอื่นจะซื้อนะก็จะซื้อในราคาประมาณ 21 ล้านปอนด์นี่แหละนะครับก็รอติดตามกันนะครับเพราะว่าตัวเลือกมันเริ่มเยอะไงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับเรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวของเจดอนซันโช อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับอาจจะต้องติดตามเพราะว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอริก เทนฮากเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยเรียกกันว่าไม่เผาผี สำหรับตัวของซานโชกับเอริก เทนฮากนะ เขาไม่เผาผีกันละคือไม่ทำงานด้วยกันละ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าการไปอยู่กับบาร์เซโลนาตามข่าวในพอสคาร์ดเมื่อคืนนี้ คือผมมาอัปเดตให้ ในสื่อต่างประเทศในเดอะมิเรอร์นี่นะครับเขาบอกว่าโดยหลักการเนี่ย ใครจะเซ็นซานโชต้องจ่ายมากกว่า50ล้านปอนด์อยู่แล้ว ตอนนี้ข้อเสนอของดอร์ทมุนด์กับยูเวนตุสตกไปละแล้วมันหายากมากเลยนะคนที่จะจ่ายเงินถึง60ล้านปอนด์เนี่ยที่จะปิดดีลซานโชอ่ะ ดังนั้น สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกนอกจากผลักดันซานโชให้ยืมตัว วันนี้นะครับเป็นข่าวกับบาร์เซโลนามา2วันละ ตอนนี้นะครับในส่วนของซานโชเองนะครับมีโอกาสที่จะไปอยู่กับบาร์เซโลนาแต่เงื่อนไขบาร์เซโลนาได้แจ้งไปยังเจดอนซานโชแล้วว่าคุณจะต้องลดค่าจ้างลง รายงานจากสปอตนะครับซึ่งเป็นสื่อในสเปนเนี่ยเขาบอกว่าบาร์เซโลนาแสดงความชัดเจน ว่าเขาจะยืมซานโชแน่ๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับฮันเซฟลิกบอกเลยว่า ตัวของเขาโค้ชบาร์เซโลนาเนี่ย ชอบซานโชมาก แต่ซานโชจะต้องลดเงินเดือนลงเยอะ เยอะเลยแหละนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าซานโชน่าจะไปเพียงสโมสรเดียวตอนนี้คือบาร์เซโลนานั่นเองนะครับก็ แจ้งเรื่องราวของ ซานโชแบบคร่าวๆเนาะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจนาธานเดวิดนะครับอันนี้ก็ยิงประตูในโคปาอเมริกานะครับคือมันเป็นเกมที่แคนาดาชนะเปรู 1-0 ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมดูแค่ใน Twitter นะครับจังหวะที่โจนาธานเดวิดยิงประตูอ่ะ โจนาธานเดวิดเนี่ยนะครับเป็นข่าวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์ แฟนสเปอร์ถ้าฟังข่าวนี้อยู่เนี่ยโจนาธานเดวิดอยู่ในดีลของสเปอร์ด้วย รวมถึงในดีลของเชลซีด้วย การแสดงการยิงประตูในเกมโคปาอเมริกาเนี่ยบอกไว้เยอะเลยนะครับ คือตอนนี้ต้องยอมรับว่า โจนาธานเดวิดของสโมสรลิวส์เนี่ย ถูกประกาศขายอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเซ็นสัญญากับโจนาธานเดวิดและ ทีมที่จะเซ็นนะโจนาธานเดวิดน่าจะใช้เงินขั้นต่ำนะครับ34ล้านปอนด์หรือประมาณ40ล้านยูโรก็สามารถปิดดีลนี้ได้นะครับก็แจ้งคร่าวๆดีลของโจนาธานเดวิดนะครับประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับมันก็จะมีเรื่องราวของการใช้เงิน คือตอนนี้การที่มีตัวของ คนที่มากำกับ ในสื่อจากเดอะมิเรอร์วันนี้นะครับเขาบอกกันว่านะ เอริก เทนฮากใช้เงินประมาณ210ล้านปอนด์สำหรับการเซ็นสัญญากับ5ผู้เล่น แต่วันนี้นะครับล้มเหลว นักเตะอย่างไทเรลมาลาเซียเนี่ยนะครับ13ล้านปอนด์เนี่ยนะครับ ได้เล่นตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเลยนะเขามีปัญหาการบาดเจ็บในฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เล่นเลย คนที่2นะครับก็เซ็นมาเหมือนกันเอริกเซน นี่เซ็นแบบไร้ค่าตัวถือว่าไม่โอเคเอริกเซนกำลังจะย้ายออกในซัมเมอร์นี้แต่ฟุตบอลยูโรเล่นดี คนที่3นะครับผมต้องไปเร็วนะเวลามันน้อยละเดี๋ยวต้องไปสอนต่อนะครับคนที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นลิซานโดมาร์ติเนส56ล้านปอนด์สำหรับการซื้อนักเตะคนเดียวเนี่ย56ล้านปอนด์เขามีปัญหาเรื่องหัวเข่ากับเท้า หัวเข่ากับเท้าเนี่ยปีนึงผ่าตัด2ครั้งเพิ่งกลับมาเล่นได้แค่14เกม ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม คนที่4นะครับก็คือคาเซมิโร่70ล้านปอนด์จากเรอัลมาดริด เขากำลังจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ แล้วก็คนที่แพงที่สุดที่คนที่5ก็คือแอนโทนีนะครับ85ล้านปอนด์ นี่คือความผิดพลาดในการเซ็นสัญญาของเอริก เทนฮาก5ผู้เล่นเป็นเงินทั้งหมด210ล้านปอนด์นั่นก็หมายความว่าการเซ็นสัญญากับผู้เล่นในฤดูกาลนี้ เอริก เทนฮากมีผู้กำกับเยอะ ผู้กำกับในการซื้อนะครับก็จะมีคนให้ความคิดเห็นอย่างเจสันวิลค็อกด้วย ก็รอติดตามกันนะครับฉะนั้นเอริก เทนฮากจะซื้อสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ แมนยูจะใช้เงินแบบอย่างนั้นไม่ได้ แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลนี่โยโรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโหผมบอกเลยว่าเริ่มจะมีลุ้นขึ้นเรื่อยๆนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเลนี่โยโรได้นะคือตอนนี้ฟาบริซิโอโรมาโน่ได้พูดในพอดแคสต์ไว้ คืออย่างนี้ครับ สิ่งที่โลโยเนี่ยพูดกันมา48ชั่วโมง 24-48 ชั่วโมงอ่ะทุกฝ่ายรู้ละว่าตัวของเขาต้องการไปเรอัลมาดริด และความสามารถของเขาอะถือว่าคุ้มค่าสำหรับการเซ็นสัญญากับดีลนี้ การจ่ายเงิน 60 ล้านยูโรหรือมัน 50 ล้านปอนด์เนี่ยสำหรับโยโรเป็นการลงทุนที่คุ้ม ความสำคัญของ Manchester United ในการเซ็นสัญญากับโยโรก็คือการเซ็นสัญญากับนักเตะอายุน้อยนี่แหละ นี่คือดีลที่น่าจับตามองมากหลังจากวันที่ 30 มิถุนายน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่ในสถานการณ์การแข่งขันในดีลของโยโรอยู่ นี่คือพอสแคสต์ของโรมาโน่ล่าสุด โยโรยังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือแมนยูเนี่ยนะครับยืนยันโทรศัพท์ไปที่ลิวส์แล้ว ทุกฝ่ายทราบแล้วว่าแมนยูต้องการเซ็นสัญญากับโยโรอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยแล้วก็ตัวของโยโรซึ่งวันนี้นะเขายังคงต้องการไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับแต่ผมแค่ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โทรศัพท์ไปแจ้งให้กับลิวส์เรียบร้อย แมนยูยังอยู่ในการแข่งขันเลนี่โยโรนะครับก็อัปเดตในส่วนของพอสคาร์ดโรมาโน่ให้ฟังล่าสุดนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไอรอนวันบิสก้านะครับก็นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญเหมือนกันคือตอนนี้นะครับบิสก้าสามารถย้ายได้เลยนะคือหลังวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับไอรอนวันบิสก้านะครับเตรียมออกเดินทางได้เลยคือแมนยูจะขายบิสก้าให้กับกาลาตาสลายหรือใครก็ตาม แมนยูซื้อบิสก้ามา 50 ล้านปอนด์ในปี 2019 และตอนนี้นะ การลดค่าจ้างนักเตะเนี่ยเป็นหน้าที่หลักเลยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะทำและตอนนี้นะครับบิสก้าน่าจะไปอยู่กับสโมสรไหนมากที่สุด คำตอบคือกาลาตาสลาย นะครับเพราะว่ามันมีการตกลงรายละเอียดส่วนตัวกันไปละนะครับก็เดี๋ยวรอดูการเดินทางของบิสก้านะครับเพราะว่าผมก็แค่แจ้งกำหนดการเขาเฉยๆว่าสัญญาเหลือไม่ถึงปีอะแต่เขากำหนดให้ไปตุรกีเรียบร้อยนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมอร์เทนฮูแมนนะครับเรื่องราวของมอร์เทนฮูแมนเป็นใคร มอร์เทนฮูแมนนะครับกองกลางทีมชาติเดนมาร์กนะครับกองกลางตัวรับนะเล่นอยู่กับเอริกเซนนี่แหละนะครับวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ไม่มีความตั้งใจจะปล่อยฮูแมนออกไป คือตอนนี้อินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับเข้ามาแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเซ็นสัญญากับฮูแมน แต่อย่างไรก็ตามนะครับหนังสือพิมพ์ในโปรตุเกสที่ชื่อว่าคอเรโรดามาฮา คอเรโรดามาฮาเป็นชื่อหนังสือนะเป็นชื่อหนังสือพิมพ์ในโปรตุเกสเขาบอกเลยว่าตอนนี้นักเตะโฟกัสที่การเล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กอยู่แต่อินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับ คือจะต้องฉีกค่าสัญญาอย่างเดียวเท่านั้น สัญญาของฮูแมนนะครับระบุว่าจะต้องฉีก80 ล้านยูโร80 ล้านยูโรต้องใช้เงินจำนวนนั้นนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องจ่ายแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าแมนยูมีกองกลางคนอื่นอยู่อูกาเต้ไงเพราะว่าฮูแมนดูเหมือนจะแพงไปแล้วก็อายุ25 ปี 25-26 อะประมาณนะครับก็แจ้งข่าวสุดท้ายให้ทราบประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในส่วนสุดท้ายเดี๋ยวผมต้องไปสอนแล้วนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการขอบคุณแฟนๆนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนๆจากหลายๆที่นะครับจังหวัดแพร่ เกาหลีใต้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหสวัสดีนะครับ ก็ มีเวลาเพียงเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะไปสอนลูกเสือละนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนๆจากสะพานสูงฝนตกเหรอครับสวัสดีนะครับคุณประสาน LA ปะเนี่ย <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนๆจากนครราชสีมาราชบุรีด้วยนะครับ สวัสดีนะครับแฟนคลับจากปากเซลาวใต้นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆจากปากเกร็ดนะครับฝนตกหนักเหรอของผมก็ครึ้มอยู่เลยเนี่ยแต่ผมขี่มอเตอร์ไซค์นี่ล่มตลอดเลย โอเคครับสวัสดีแฟนๆจากจังหวัดเลยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณอนันต์ด้วยนะครับหนองมนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ในรายการกับผมแล้วก็กำลังฟังเรื่องราวของ Manchester United อยู่นะครับวันนี้ก็อัปเดตให้กับแฟนแมนยูในช่วงบ่ายละกันนะครับเมื่อเช้านี้แปลพอดคาสต์โรมาโน่แบบละเอียดให้ไปเลยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ